เอาครับผมสวัสดี FC ทุกทุกท่านครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่
วันที่หนึ่งมีนา
อ่าทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ
อย่าฟ้าวไปเด้อครับเด้ออยู่นำกันนะครับ
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของอ่าฤาษี
ครับผม
หน่อยหน้าเหนือพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา 95
ครับ เต็ม
อ่าเข้าเต็มเต็ม
หรือ
ๆครับผมอืม
ๆเนาะ
ก็บอกได้ไหมล่ะ
ครับ
อ่า
หรือ
อืม
อดีตสัปเหร่อว่าซั่นเดี๋ยวนี้เศร้าเผาเลยเด้
อ่า
ครับผมเอ่อหรือเพิ่
โอ้
เศร้าเผาแล้วยกให้
นว่า อ่าเป็น
เออ
ลูกศิษย์ลูกหาไปเพิ่
สัปเหร่อ นะครับ
เออ
นไปประจำเมมแล้ว
FC ครับ
เออสัปเหร่อสะกดผีพี่น้อง
ครับผม
อ่าสัปเหร่อเนาะ
อดีตสัปเหร่อผู้โด่งดังครับ FC ครับผมอ่าเคยสะกดไปนานแล้ว
ยกยกให้ลูกให้หลานแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายทอดวิชาให้กับ อ่า คนรุ่นหลังไปเนาะครับเนาะ
อ่า
ครับ ให้ให้เทศบาลเอาไปอบรมแล้วก็
อืมครับ
ไปทำหน้าที่ต่อเฮา
อืม
ครับ
คันเฮาตายไปแล้วมันสิบ่มีผู้เฮ็ด
โอ้ อื
ครับผม
ม
บัดนี้เฮาก็ต้องไปส่งทั้งอื่นสร้างทั้งอื่น
อ่าครับผมเนาะอ่ามื้อนี้
สร้างเอาเจ้าของแล้ว
ครับ อืม
อ่ามื้อนี้
หกสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วมันต้องหาบารมี
ผม
อืม
อดีต
ที่จะเดินทางไปข้างหน้า
สัปเหร่อผู้สะกดผีอยู่อีกติ่งโอ้อืม
เอ๊ะ เอามื้อนี้มาขอ
ครับ
โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อฟันธงไปเลยนะครับเนาะเพิ่นสิฟันธงให้ครับมื้อนี้
อ่ามา มา มาลุ้นด้วยกันว่า
อ่า ในเมื่อเวลาทำ
จะได้
อย่า
พิธีนี่
อย่าสู่ว่าสัปเหร่อสะกดผีแหม่
ตัวไหน
ฮะ
ฮะ
ว่าอะไรครับ
ผู้ทรงวิญญาณ
โอ้
ผู้โอ
ตัว
ผู้ส่งวิญญาณค้รับพี่ครับผม
เออบ่แม่นไป
ผู้ทรงวิญญาณ
ว่า
อันนั้นมันหมอผีเด้สะกดผีนะครับ ไม่ถูกไม่ถูกพูดใหม่นะครับ
โอ้โอ้
เอาสัปเหร่อผู้ส่ง
ผู้ทรงวิญญาณ
เออผู้ทรงวิญญาณ
วิญญาณครับพี่ครับผม
โอ
คำว่าสะกดผีนี่
้
บัดนี้ไปทางนี้ครับ
เป็นจังไดบัดนี้
อืมไก่ขันกกแล้วครับพี่ครับ สิแกงแล้ว FC ครับบัดนี้
อืม
ไก่
เพิ่งห้าทุ่มสามสิบห้า
โอ
อืม้
พี่น้องเอ้ยบาด
ไก่ขันกกพอดี
โอ้เอาซื้อสัมผัสแล้วพี่น้อง
ครับสัมผัสแล้วครับ FC ครับบัดนี้
เจ็ดเจ็ดล่าง แตก แตก
อืม
แตกบน
ถูกแตกทั้งสองเลยพี่น้องเด้อ
วิ่งล่าง
อืม
วิ่งบนห้าสอง
อืม
ตัวเดียวห้า
อืม
วิ่งล่างศูนย์เจ็ดตัวเดียวเจ็ด
เอาจับผู้ไปเลยหกเจ็ดอืม เอ้าเนี่ยล่ะบัดนี้
ชัดเจนนะ
ปาโทได้มาแล้วบาดพี่น้องเอ้ยบ่ตกใจหมด
ครับได้ มาแล้ว ว่ามันหยังมาที่ อ้าวอันนี้ได้มาแล้วครับ FC ครับบัดนี้
โอ้
ครับ
มาหาบ่ต้องเขียน แล้วก็พอไว้บ่ต้องเขียน
อืม
อืม
เอาไปเลยเนื้อเนื้อทั้งบนทั้งล่าง วิ่งบนวิ่งล่าง
อืม
ครับ
โอ้
วิ่งบนสองห้า
อืม
อืม
ตัวเดียวห้า
อืม
วิ่งล่างศูนย์เจ็ดตัวเดียวเจ็ด
อืม
อืม
เอาอย่างนั้น
ไม่รู้เป็นไง
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
วันศุกร์
ครับ
น่ะ
ถ้าใครข้องใจก็สี่โมงเย็นมาถาม จะบอกให้ถูกทั้งบนทั้งล่าง
โอ
อืม
้
ทั้งหกตัวสามตัวสองตัว
อ่า
อืม
เออเอา
อืม
อืม
เอานะ FC ทั้งหลาย
เน้นเน้นสามตัวสองห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
สามตัว
อืมเอาตามนี้แหละ
อืม
แล้วก็ล่าง
อืม
ล่างหกเจ็ด
มันมีล่างอยู่จักตัว แต่ว่า
อ่าสี่
ชี้เน้นได้ตามนั้นน่ะ
อ่าที่พ้นวงกลมให้แล้วพี่น้อง
ครับ อืม ที่วงกลมไว้แม่นหมดเนาะอืม
อืมอืม
ที่ว่าตัวเน้นคือวงกลม
อืม
ครับผม ตัวขีดเส้นใต้คือตัวรอง
อืม
อันนี้ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเด้อ
ครับ
อืม
อ้าวคอยดู
คอยดู
อืม ฟันธงโค้งสุดท้าย
วันที่หนึ่ง
ครับผม
เลขสัญจรด้วย
อืม
อืม
อันนี้คือซื้อมาจากบ้านแล้วแมันบ่
ครับผม
ว่า
อืม
เพิ่นสั่งมาว่าจังไดเพิ่นบอกมาว่าจังไดซื้อมาจังได
จะให้เอาแบบไหน
อ่าสิให้
ออกไปเนี่ย
ครับ
สิให้เอาเลขให้แบบใด
สิเฮ็ดแบบไหน
อืม
อ่า
เอาแบบเดิมบ่
อืม
อ่า
อืม
บ่ต้อง
เออ
อืม
มหาเฮงออกมาแล้ว
โอ
โอ้
เพิ่นบ้อก
มาแล้วมันก็เห็นก็เห็นเนี่ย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 
อืมบ่รู้ว่าเอามาแบบใดแต่ก็ได้เห็น
ครับอืม เออ
เออ
แต่ว่า
มาแล้วก็มาเห็นเห็น เห็นก็จุดให้เห็นนี่ เอา
เออ
อา
แบบไหน
เออ เอามาแล้วเรียบร้อย อืม
เออ
โอ
ครับผม อืม
้
อืม
แล้วก็ ไอ้ทูบทรงยืนยันเนี่ยก็มาเปิดให้เห็นเห็นอยู่เนี่ย
อ
อืม
แล้วก็
ืม
ครับผม
จูดให้เห็นเห็นแตกให้เห็นเห็นเนี่ย
อืม
อืม
เอาแบบไหน
ธูป
ครับ
ธูปพาเครื่องพร้อมพี่น้อง
ครับผม
นี่
อืม
แต่เครื่อง
เอา
อืม
บูชา
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเงินเป็นทองเป็นหยังก็อยู่
อืม
ครับ
ในนี้แล้ว
อืมคือเพิ่น
ครับอืม
เออที่รวบรวมไปซื้ออิฐ
ประมวล
อืม
ซื้อปูนซื้อหยังกับบ่รู้ละ
เพิ่นประมวล
จ่ายค่าฟืนค่าไฟหยังก็เนี่ยอาสมจะได้ปรับปรุง
จากอ่า
อืม
ปรับปรุง
เครื่องไหว
ครับ
เออ
เนาะจากเครื่องไหว
ไอ้นี่เฮ็ดน้ำพอคอน้ำคู่มีแต่เพิ่มกับเพิ่ม
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นประมวลจากเครื่องไหวมาพี่น้องเนาะ
เออ
ครับ
เที่ยวเที่ยวไปหากล้วยมาได้สามหวีอัน
อืม
คมว่ารวยกับมาทายอยู่นี่แหละมาพ่อมาพ่อกันแล้วก็เลยบอกว่า
อืม ครับ อืม
เพิ่นก็บอกว่า ให้ทุ่งท้องแม่สุดคุณสูตรสิบสองสิบย่ายเกินสามมันสิบสองสามสามสิบหกเลยก็ออกหกสามเด้
อืม
อื
อืม
เออวันล่าสุดก็ศูนย์หกสามก็มาออกอีก
ม อื
ครับผมอืม
ม เอาวันนี้สอง
ครับผม
ห้าเจ็ดเน้นเน้นๆ
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
อืมสามตัวมีมีตัวใดแน่นั่นก็เอาตามนี้แหละ
อ่าตัว อ่า อ่าตามที่เพิ่
ครับผม
เออใช้วิจารณญาณในการชมในการดู
นยก อ่า
อืม
ตัดสินใจเอา
อ่า
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย
ครับ
โอ้
ท่านผู้มีบารมีทั้งหลาย
ยกขึ้นอีกเล็กน้อย
เออเนี่ย
เออเอา
อืม
อ้าว
เออ
อืม
เออเออ
ครับ
ผู้ที่ติดตามทั้งหลายก็เออ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงๆกันทุกคนทุกคน
โอ้
จะได้เฮ็ดได้สร้าง
อืม
จะได้กินได้ทาน จะได้มีความสุข
อืม ครับผม
เออ
อืม แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เอานะ
อืม
ลงได้บัดนี้
เอาตามนั้นแหละครับผม
ครับผม
ที่ได้
อืม
ไหวคารวะ
ครับผม
อ่าอ่า เอา
เออ
ตามนั้นล่ะ
คือว่า อันนี้สุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับผม
อืม
บ่มีเปลี่ยนแปลงบ่มีล็อกแลกหยังทั้งสิ้น
ครับ
อืม
บ้านนี้ฟังว่า
จบ จบคือจบ
ครับ
ครับผม
อ่าสั่นละพี่น้อง
อ่าขนาด。